Third Seven Voice Leading ทีละเพลงเลยตาม position จะไม่ได้ยินเสียงเบสนะครับ ก็ก็จะอธิบายไปเล่นแล้วเล่นกับเมโลดี้นะ Alice in Wonderland ขึ้นที่ first แล้วมันก็ connect ไป B half dim แล้วกลับมา first E minor ควรจะมาอันนี้นะครับ จาก C ไป A minor ควรจะไปอันนี้ จาก F major ไป F sharp half dim แค่นี้เอง อันนี้ก็คือของ F sharp อันนี้คือตัว เซเว่น ตัว third flat five และที่เหลือก็เหมือนเดิม เพลงต่อไป Autumn Leaves คีย์ G ขึ้นที่ second แล้วกลับมาเหมือนเดิม กลับมาที่ second A minor สังเกตว่า position จะค่อนข้างซ้ำๆกันทางเพลง แล้วมาถึงตรงนี้ E minor ยังต่อมา แต่ D minor กลับมาอันนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลงต่ำเกินไปครับอ่าต่อไป Autumn Leaves Key B flat อันนี้จะค่อนข้างกระโดดในแต่ละบรรทัด แต่ว่าก็เพื่อที่จะรักษาให้มันอยู่ตรงกลางๆโอเคอันนี้ไล่ลงมาเลยแล้วจบด้วยอันเดิม โอเค และ Someone in Love มาทางนี้นะครับ ดี เซเว่น และ F ตรงนี้อย่าลืมเป็น เอฟ เซเว่น ขอมาทางขวา ยังไงตรงนี้ยังไงก็กระโดด นะครับ จาก ดี เซเว่น ไป เอฟ เซเว่น ยังไงก็กระโดด แต่ว่าขอมาทางขวา เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไหลลงไปนะครับ ยังไหลลงมา จนถึง A major และกลับไป A minor ที่นี่ เหมือนเดิม อ่าจาก ดี เซเว่น ไป D sharp full dim เติมแค่ตัวนี้ โอเค ไปเทต่อไป Here's a Rainy Day ขึ้นที่ second สังเกตว่าจะติดกันมาหมดเลย ไหลลงมาถึงนี่เลย จะถึง E flat และกลับมาที่นี้ เหมือนเดิม A minor จาก C ไป A minor นะครับ B minor ต้องมาอันนี้ถึงจะใกล้ เอ เซเว่น โอเค ไปต่อที่ Giant Step อันนี้เดี๋ยวขอเปิด โอเค ขอ Giant Step ขอเริ่มใหม่นะครับ เริ่มที่ first ก็คืออันนี้ มาเริ่มต่อ first จะกระโดดหน่อยประมาณนี้ แล้วจาก G major ไป B flat เซเว่น ใกล้คืออันนี้ ถ้าไปนี่ไกลครับ นะอีกทีนะครับ เหมือนกัน และอันนี้ first แล้วอันนี้ขอเป็น second นะครับ มาเจอ second แล้วก็ อันนี้จะต่อกันละ แล้วก็ โอเค เพลงต่อไปคือ Tenderly ขึ้นที่ first A flat seven ใกล้ๆอยู่แถวนี้ E flat minor F minor คอมาอันนี้ยังไงก็กระโดดแต่แถวนี้จะค่อนข้างกระโดดจาก A flat seven ไป F minor ยังไงก็กระโดดนะครับ ขอมา position นี้ D flat seven นะครับ E flat อยู่นี้ G minor C seven เล่นด้วย F minor seven flat five seven third อันนั้น second position โทษทีก็มาเจอ first ที่ตรงนี้เหมือนเดิมโทษทีจบแค่นี้นะครับ เพลงต่อไปก็คือ Stella ขึ้นที่ first third seven flat five นะนี่ขอกลับมาที่ first แล้ว connect ต่อไป แล้วอันนี้กระโดดหน่อย E flat major ไปอยู่นี้ แล้ว A flat seven ขอกลับมาทางขวา แล้วก็ B flat major นะ third seven flat five โอเค เพลงต่อไป Blue Set ขึ้น second อันนี้มาที่เจอ second ตรงนี้ กลับมา first แค่นี้เอง เพลงสุดท้ายคือ All the Things You Are ขึ้นที่ first Connect มาเรื่อยๆเลย มาเจอ second ก็ยังยัง second อยู่ แล้วก็อันนี้กลับมานะครับ จะมาเจอ second ที่ E major ตรงนี้ ซี เซเว่น เป็น first ใกล้ๆ แล้วก็กลับมานี่เลย เหมือนเดิมเหมือนข้างบน นะ B full dim third seven flat five B flat minor E flat seven จบที่ A flat major จริงๆสองคอร์ดท้ายถ้าจะเล่นเก็บไว้ด้วยเลยก็ D G half dim แล้วก็ไป ซี เซเว่น ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค